ราคาไม่ถึงล้านก็ได้ขับวอลโว่แล้วครับ นี่น่ะเหรอตัวต้นเหตุของแชทแตกคราวที่แล้วนะ มาไม่ถึงเดือนขายหมดเกลี้ยงเลยครับ คราวนี้จัดมาให้อีกล็อตละกับ Volvo
C40
และ Volvo
XC60 ค่ะ ราคาโคตรดีกับคันนี้เลยนะคะ เพียง 859,000 บาทเท่านั้นกับ Volvo XC40 T5R Design ปี 2019 นะคะ ได้ยาง Pirelli นะ ภายในเป็นเครื่องเสียง Harman Kardon เบาะหนังผสม Nappa นะคะ ราคาถูกสุดในรุ่นเลย ดาวแนะนำคันนี้ค่ะ
มาค่ะ คันนี้นะคะเป็น Volvo XC40 T5 Inscription เลขไมล์เพียง 77,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คันนี้นะ และพิเศษมากราคาอยู่เพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้น ภายในเป็นเบาะหนังสีแดง หัวเกียร์คริสตัลพร้อมกับหลังคาซันรูฟและเครื่องเสียง Harman Kardon รอบทิศทางเลยค่ะ 899,000 บาทเท่านั้นนะคะ
และ 2 คันนี้นะครับ Volvo XC60 ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid นะครับ ชาร์จแบต1ครั้งวิ่งได้ประมาณ 30-40 กิโลเมตรนะครับ ล้อแม็กเปลี่ยนจากแม็กเดิมนะครับ เป็นแม็ก 22 เป็นยาง Pirelli เบาะ Nappa ผสม Alcantara นะครับหลังคาซันรูฟเครื่องเสียงเป็น Bowers and Wilkins นะครับ ต่อกันที่คันนี้ครับ เป็นล้อแม็กเดิมโรงงาน R Design นะครับ คันนี้นะครับไมล์เพียง 82,000 เท่านั้น คันนี้เครื่องเสียงเป็น Harman Kardon นะครับ คันนี้เราเสนอขายเพียง 1,059,000 บาท แต่คันนี้ครับเพียง 935,000 บาท คุ้มสุดๆเลย และนี่นะครับจัดมาให้แล้ว รอดูเลยครับว่าแชทจะแตกไหมกับ Volvo
XC40
และ Volvo
XC60
ที่ Car Butler จัดให้ครับ